สวัสดีครับพบกับบอสอีกครั้งครับ คลิปนี้ผมจะมา รีวิวการ์ดอีกครับ การ์ดวันพีชนะ คลิปนี้ผมถ่ายนานแล้วครับ แต่ผมว่าเพิ่งจะมาลง ผมถ่ายได้ตั้งแต่
เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
ประมาณ3 สัปดาห์ที่แล้วอะ เริ่มกันเลยครับ
คุณดนัยนั่นแหละตัวอันตรายเลย
โอ้ยเละแล้วจัดก่อน อันนี้แป๊บเดียวนั้นมาแล้วโอ้โหตัวนี้ ตัวแรกครับ แรกนี้จะชื่อว่าแชงคูนะอันนี้จะเขียนว่าแชงนะ
ไม่ธรรมดาแน่
ข้าวหัวจะไม่รู้เท่าไหร่
ๆ
จะอยู่
ในโทรศัพท์แอร์ก่อนดีกว่า
แชงคูนะ จับเป็นหรือจับลายก็ได้
ผมว่ามันแปลกๆ
ชอปเปอร์ฮะ
แล้วคุณแดงล่ะ
50 เบรี
ผมมารับคุณไลล่าไปรอ
แต่ก่อน
คุณดนัยก่อนนะครับ
แล้วทำไมเขาถึงไม่มารับฉันเอง
คุณแดงบอก
กาซื้อคาวเลย
คุณไม่ใช่เหรอครับ
300 ล้านเบรีครับ
ไพรส์
เขาก็ได้ฮะ81 ล้าน
นะน่าดู รถจอดอยู่ที่ไหนเหรอ
ทางนี้ครับ
เบซิล
ตามผมมาเลย
คาวคิง380 ล้านนะ เอ้ย ขอไปครับ320 ล้าน
ไม่แน่เสมอไปหรอกค่ะ
แต่ด้านหลังเหมือนกัน ต่อไปก็ ฟิชเชอร์ ไท
ใคร
เกอร์
เบอร์คุณชานนท์
230 ล้านครับ หลังกัน ฟิชเชอร์ไทเกอร์ก็ข้างหลังเหมือนกัน คิลเลอร์ครับ
ภาษาพูดค่ะ
2 ล้านเรเรีย มิสเตอร์บันนะ
ได้ค่ะ แล้วพรุ่งนี้ฉันจะไป
พลังคืออะไรไหม ใบมีดไงครับ อันนี้เกาะมนุษย์เงือกนะ
โทรสิ
คนที่ชอบชิราโฮชิฮะ เฉย นี่ใครก็ไม่รู้
ว่าไงครับศศิ
วันนี้พี่นนท์บอกว่าประชุมเสร็จแล้วจะ
นี้ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเพราะเป็น
จนค่ำก็ไม่โทรมาสักที
รอง
เลยโทรมาเอง
โจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางเทโรซู
ลืมไปเลย
โอ้มีรอยปากกาด้วย
ขอโทษทีนะครับ
แล้วก็ ต้นหนเรือสุดสวย
ไม่ค่ะ พี่นนท์คะ
หรือเรียกง่ายคือ
วันพี่นนท์ว่างไหมคะ
แมวขโมยนามิ
เพื่อนสติร้านอาหารนะคะ
นะ นี่ใครก็ไม่รู้ลืมแล้ว
พรุ่งนี้เหรอครับ
นี่
พอดีว่า
ดอลลี่
พรุ่งนี้กลางวันพี่มีคุยงานนะครับ ขอเป็นมื้อเย็น
คนยักษ์
ครับ
โรยล้าน
ก็ได้ค่ะ งั้นพรุ่งนี้เย็นเจอกันนะคะ คุณไนท์ค่ะพี่นนท์
คุณนายครับ
นี่ อีวานคอป มิเซรีมิเซรา นี่11 ล้านนะ23 ล้าน เอาปีเตอร์โอ้โห นี่
ไปไหนมาคะ
อ๋อคือ ผมลงไปกินน้ำอะครับ
เนี่ย นี่ดี
น้ำในตู้เย็นข้างบนก็มี ทำไมต้องลงไปกินข้างล่าง
ดูนามิ โรบินเนี่ย
คือ ผมลงมาอ่านหนังสือพิมพ์ด้วย
ไปอย่างเร็ว ความจริงผมมีเยอะกว่านี้ เนี่ย
อารมณ์เสียเรื่องอะไรครับ
โอ้โห โอ้โห
มันก็สารพัดเรื่องอะ
โอ้
เรื่องนางรักษานั่นด้วย ท่าทางมันคงไม่ยอมรามือจากคุณพ่อแน่ๆ แล้วไหนจะเรื่องที่เรายังไม่มีหลานชายให้คุณพ่ออีกล่ะ
ดีฮะ
งั้นเราก็อย่ามัวแต่พูดกันเลยนะครับ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ยายสาช้าจัง ใครว่าล่ะ แล้วสาวไปข้างนอกตั้งแต่เช้าแล้ว
เรือท้าซันซันนี่
ยายสาเขานัดคุณชานนท์ไว้ตอนเที่ยงไม่ใช่เหรอ
หรือ ที่โรบินเรียกคือซันนี่คุงอะ
เรื่องคุณชานนท์น่ะ ไว้ทีหลัง ตอนเนี้ย รักษาไป
ผมเป็นคนที่ชอบดู วันพีชนะ เซตโต ชิราโฮชิซันจิแฟรงกี้ ลอทาฟากาลอเอเนรู หรือเอเนลฮะ
มาอีกแล้ว
โซเงคิงบุ๊กอะ อย่างเทพ มันจะตายเหรอวะเนี่ย เหลือแต่โครงกระดูกแล้วยังตายและคลิปนี้ก็ขอจบไปฮะ และขอจบไปด้วยไอ้นี่เลยไอ้
อย่าเข้าไปเลยค่ะดิฉันขอร้อง
เฮ้เฮ้ เฮ้เกี่ยวอะไรกับฟุตบอล ลาก่อนครับ และอย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์อยากให้เราทำอะไรก็ทำนะ บาย